วางสามอย่างนี้ถวายหิ้งพระจะดีมีกินทั้งปีไม่มีอด กราบบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มินยู channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอแนะนำสามสิ่งของมงคล ที่ควรวางบนหิ้งพระจะช่วยหนุนนำชีวิตให้เจริญรุ่งเรือง หนึ่ง ดอกไม้ค่ะ ถ้าจะพูดถึงการกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระ สิ่งที่นอกเหนือจากธูปเทียน การตั้งจิตอธิษฐานที่เป็นบุญกุศลแล้ว สิ่งสำคัญที่จะขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือดอกไม้ที่ใช้ในการสักการะบูชา โดยเฉพาะดอกไม้ที่เราเลือกใช้บูชาพระ ต้องเป็นดอกไม้สดใหม่และสวยงาม จึงต้องมีความพิถีพิถันในการเลือกดอกไม้ที่งดงามเป็นพิเศษ เพื่อนำมาถวายหรือบูชาต่อพระ โดยมีความเชื่อว่าดอกไม้ถวายพระนั้นจะต้องสวยสดงดงาม เพื่อเพื่อที่จะช่วยให้ชีวิตของเราสวยงามตามไปด้วยดังดอกไม้ค่ะ หากเราเลือกดอกไม้ที่เหี่ยวเฉา มาชีวิตเรานั้นก็จะโรยราตามดอกไม้ด้วยกันเช่น เช่นกันนั้นแต่ถ้าเป็นเพียงความเชื่อของคนไทยที่สืบทอดกันมาจะนอกจากนี้ยังมีความเชื่ออีกมากมายเกี่ยวกับการเลือกดอกไม้แต่ละชนิดมาถวายบูชาพระด้วยนะคะ ซึ่งมีดังนี้ค่ะ บุคคลบูชา ด้วยดอกไม้ที่มีสีสวยงาม เช่น บูชาพระด้วยดอกไม้พลาสติก หรือดอกไม้ประดิษฐ์ ต่อไปในภายภาคหน้า ผู้นั้นจะได้อะไรล้วนแต่มีรูปร่างลักษณะที่ดี รูปสวย แต่คุณภาพไม่ดีดั่งสุภาษิตที่ว่า สวยแต่รูปจูบไม่หอม บุคคลที่เป็นผู้บูชาพระด้วยดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม ต่อไปในภายภาคหน้า ผู้นั้นจะได้อะไรล้วนมีแต่คุณภาพ แต่รูปลักษณะนั้นไม่สวยไม่งดงาม ดั่งสุภาษิตที่ว่า ถึงรูปชั่วแต่ตัวดำ น้ำใจดี บุคคลผู้บูชาพระด้วยดอกไม้กำลังสดชื่น ต่อไปในภายภาคหน้าผู้นั้นจะได้อะไร ล้วนแต่ได้ของใหม่ๆ ไม่ต้องใช้ของที่ผู้อื่นใช้แล้ว บุคคลผู้บูชาพระด้วยดอกไม้ที่บอบช้ำ เหี่ยวแห้ง ต่อไปในภายภาคหน้านั้น จะได้อะไรล้วนแต่เป็นของเก่า เหี่ยวแห้ง เป็นของที่ผ่านมือมาแล้ว การเลือกดอกไม้ไหว้พระ ดอกไม้มงคล ที่มีความหมายดีเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง นำความโชคดีต่างๆมาให้ ขอแนะนำดังนี้ค่ะ ดอกบัว จะช่วยให้พบแต่ความสำเร็จ เป็นดอกไม้มงคลเปี่ยมด้วยคุณค่า และเป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ค่ะ พลังสร้างสรรค์ซึ่งเป็นดอกไม้ที่มีความนิยมมากที่สุด ดอกดาวเรือง จะช่วยให้พบแต่ความรุ่งเรือง เสริมให้ชีวิตเจริญก้าวหน้า มีเงินทอง ดอกพุธจะส่งผลให้มีความเจริญมั่งคั่ง แข็งแรงสมบูรณ์ ควรใช้เป็นดอกพุธสีขาว ดอกมะลิ จะช่วยให้พบแต่ความสุขสดชื่น ไม่ว่าจะเป็นมะลิซ้อนหรือมะลิลา ก็เป็นสิริมงคล ในด้านทำให้บ้านหลังนั้นมีความบริสุทธิ์ มีความรักความคิดถึงแก่บุคคลทั่วไป ดอกรัก พบแต่ความรักที่เปี่ยมด้วยความสุข ดอกกุหลาบ พบแต่ความมีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น ดอกกล้วยไม้ พบแต่ความสำเร็จเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงความมีมิตรภาพ ความงดงามบริสุทธิ์ ดอกจำปี จำทำให้รุ่งเรือง การงานก้าวหน้า ดอกเข็มนั้นจะทำให้สมองปลอดโปร่ง เกิดความคิดอ่าน ความคิดที่เฉียบขาด สอง ถวายน้ำผึ้งสามแก้วค่ะ ถวายน้ำผึ้งบนหิ้งพระอานิสงส์แรงมาก เป็นผู้มีโชคลาภมากด้วยโภคทรัพย์ น้ำบนหิ้งพระควรถวายกี่แก้วต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันหรือไม่ มาดูวิธีการถวายน้ำบนหิ้งพระ พร้อมกับคำถวายเพื่อช่วยเสริมสิริมงคล รับอานิสงส์ให้มีแต่สิ่งดีๆ ใช้น้ำผึ้งสามแก้ว ถวายหิ้งพระทุกวันพระหรือทุกวันพฤหัสบดี เชื่อกันว่าเป็นวันดี จะนำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ดังพระศรีวลี ที่ได้ถวายน้ำผึ้งแก่พระสงฆ์ ทำให้อานิสงส์ผลบุญในครั้งนั้น ส่งผลให้เป็นผู้ที่มีผิวพรรณงดงาม เป็นผู้มากด้วยโชคลาภ มากด้วยทรัพย์สมบัติทั้งปวง ผลบุญแห่งการถวายน้ำผึ้งเป็นสังฆทานนั้น การถวายสังฆทานแก่พระภิกษุสงฆ์ คือการถวายสิ่งของอุปโภคและบริโภค แก่พระสงฆ์ เพื่อให้สิ่งของที่เรานำไปถวายเป็นสังฆทานนั้น เป็นประโยชน์ต่อคณะสงฆ์ ซึ่งของที่เรามักนำไปถวายเป็นสังฆทานนั้น จะต้องเป็นของใช้จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นอาหาร เครื่องใช้ต่างๆ ผ้าไตรจีวรเป็นต้นค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนยังไม่รู้ว่าสามารถนำมาถวายสังฆทานได้ แถมยังได้อานิสงส์มากนั่นคือ การถวายน้ำผึ้งเป็นสังฆทานนั่นเองค่ะ ย้อนกลับไปในสมัยของสมเด็จพระปทุมตรัสสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มีบุรุษผู้เลื่อมใส ศรัทธาในพระองค์ และได้ฟังธรรมจากพระปทุมตราสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยในวันเดียวกันนั้นเอง พระบรมราชสุดา ทรงแต่งตั้งพระภิกษุรูปหนึ่ง ในตำแหน่งเอกอัคระ ผู้เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ทางด้านนิลาภสักการะ และบุรุษผู้นั้น ปรารถนาอยากได้ตำแหน่งนี้บ้าง จึงได้นิมนต์พระศาสดา เพื่อมารับทานอยู่เจ็ดวัน แล้วขอพรให้ตนเป็นผู้เลือกด้วยลาภ ซึ่งพระศาสดาได้ตรวจดูอนาคต ตั้งสัญญาณแห่งญาณที่ล่วงรู้อนาคตของพระศาสดา พบว่าบุรุษผู้นี้จะได้เป็นเลือดด้วยลาภจึงพยากรณ์ว่าความปรารถนาของเธอจะสำเร็จด้วยยุคของพระสมณโคดม ชายผู้นั้นเมื่อได้ยินก็เกิดปิติใจยิ่ง จึงได้สะสมบุญตลอดชีวิตจนสิ้นอายุขัย และได้เวียนว่ายตายเกิดเรื่อยมาจนกระทั่งมาเกิดในสมัยของพระประสีสัมมาสัมพุทธเจ้า บุรุษผู้นั้นได้ลงมาเกิดในหมู่บ้านเล็กๆ ไม่ห่างไกลจากเมืองหลวงมากนัก ซึ่งในขณะนั้นชาวเมืองต่างพากันจัดทาน เพื่อรับประทานไปถวายแก่พระพุทธองค์และคณะพระสงฆ์ พบว่าทานนั้นยังขาดน้ำผึ้งอยู่ จึงได้ส่งตัวแทนไปแสวงหาน้ำผึ้ง ฝ่ายบุรุษผู้ศรัทธาผู้นั้นก็ได้เดินทางเข้าเมือง ขณะเดินทางก็เจอกับรังผึ้งที่ไม่มีตัวอยู่ จึงได้เก็บมาและถือเข้าเมืองหลวง เพื่อที่จะนำไปถวาย นำไปขาย เมื่อตัวแทนของชาวบ้านมาพบเข้า จึงขอซื้อน้ำผึ้งในราคาที่แพง บุรุษผู้นั้นเกิดความสงสัย จึงได้ถามชาวเมืองว่า ทำไมถึงซื้อน้ำผึ้งในราคาที่สูงนัก และเมื่อทราบว่าชาวเมืองจะนำน้ำผึ้งนี้ไปถวายแก่พระพุทธเจ้า จึงได้เกิดความปิติโสมนัส อยากจะทำบุญใหญ่ในครั้งนี้ จึงบอกแก่ชาวเมืองว่า ตนจะขอถวายน้ำผึ้งทั้งหมดด้วยตัวเอง ชาวเมืองไม่ทราบเช่นนั้น ก็ดีใจมาก บุรุษผู้นั้นอยากถวายน้ำผึ้งด้วย เห็นบุญมีค่ามากกว่าเงิน และผลประโยชน์ส่วนตัว จึงได้แต่งตั้งให้เขาเป็นประธานใหญ่ในการถวายทานในครั้งนี้ และเขาได้คัดรวงผึ้งจนได้น้ำผึ้ง ใส่ไว้บนใบบัว และนำไปถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคณะสงฆ์เป็นสังฆทานด้วยใจที่ศรัทธา และได้กราบทูลด้วยความตั้งใจด้วยตัวเองว่า ข้าพระองค์ได้ถวายน้ำผึ้งเป็นสังฆทานด้วยความเลื่อมใสศรัทธา อันไม่มีประมาณในพระรัตนตรัย ด้วยอานิสงส์นี้ ขอให้ข้าพเจ้าพึงเป็นผู้เลิศด้วยลาภทุกชาติไปด้วยเถิด ซึ่งพระบรมศาสดาก็ได้ตรัสอนุโมทนาตั้งแต่บัดนั้นมา กุลบุตรนี้เกิดกี่ภพกี่ชาติ ก็ไม่รู้จักความอดอยากยากแค้น ให้ถวายน้ำสามแก้ว ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการถวาย ก็คือช่วงเวลา หกนาฬิกา จะเสริมเรื่องโชคลาภที่ดี เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที เสริม เจ็ดนาฬิกา เรื่องของการเงินดี เวลาเสริมเรื่องการงานดี ทั้งนี้หากไม่สะดวกในช่วงเวลาที่แนะนำ ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ที่สำคัญคือไม่ควรถวายน้ำเกิน สิบโมงเช้า ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่อย่างเป็นมงคล เพื่อต้อนรับสิ่งดีๆในวันนี้ค่ะ ถวายน้ำพระใช้อะไรบ้าง น้ำที่ใช้ถวายบนหิ้งพระควรเป็นน้ำดื่มหรือน้ำประปาก็ได้ค่ะ ถ้าใสสะอาดพอที่เราจะดื่มได้ เพราะถ้าสื่อถึงความสะอาดบริสุทธิ์ ซึ่งจะช่วยเสริมให้ชีวิตสดใส มีจิตใจที่เบิกบาน และแนะนำให้ถวายสามแก้ว อันเป็นการระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เพื่อความเป็นสิริมงคล เสริมชีวิตให้มีแต่สิ่งดีๆ นอกจากนี้สำหรับการถวายน้ำบนหิ้งพระ แนะนำว่าควรเติมน้ำให้เกือบเต็มแก้ว แต่ไม่ให้ล้นแก้วนะคะ เพราะการเติมน้ำถวายพระเปรียบเสมือนกับการเติมเต็ม ให้ชีวิตมีความอุดมสมบูรณ์ ไม่ขาดแคลน มีกินมีใช้ตลอดไปค่ะ ควรเปลี่ยนน้ำถวายบนหิ้งพระทุกวันหรือไม่ ควรจะเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระทุกวัน เพราะการเปลี่ยนน้ำเปรียบเสมือนการนำทรัพย์เข้าบ้าน ต้อนรับสิ่งดีๆให้เข้ามาในบ้านทุกวันค่ะ ห้ามปล่อยให้น้ำแห้งโดยเด็ดขาด เพราะการที่น้ำแห้งเปรียบเสมือนชีวิตที่แห้งเฉา ขาดความอุดมสมบูรณ์ การเงินติดขัด แนะนำว่าให้เปลี่ยนน้ำถวายพระทุกวัน และควรเติมน้ำให้เกือบเต็มแก้วอยู่เสมอค่ะ เพื่อเสริมการงานดี ทั้งนี้หากไม่สะดวก ระบายน้ำออกทุกวัน แนะนำว่าให้ถวายทุกวันพระ หรือวันพฤหัสบดี หรือตามวันที่เราเกิด เพื่อความสบายใจ แต่ที่สำคัญคือ ควรมีน้ำถวายพระ อย่าให้ขาดเท่านั้นค่ะ มินยู channel ขอกราบขอบพระคุณที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังและติดตาม สวัสดีค่ะ